สวัสดีค่ะคุณผู้ชม AROKA วาไรตี้กลับมาพร้อมสาระดีๆในการดูแลสุขภาพค่ะ เบาหวานเป็นโรคเรื้อรังที่ไม่มีวันรักษาให้หายขาดได้ และถ้าเมื่อไหร่ที่เราละเลยการควบคุมระดับน้ำตาล ภาวะแทรกซ้อนก็พร้อมจะรุมเร้าสุขภาพของคุณทันที เหมือนเช่นแขกรับเชิญในวันนี้ที่เกิดภาวะเบาหวานขึ้นตาจนเกือบตาบอด แต่โชคดีที่สามารถรับมือและควบคุมเบาหวานให้กลับลงมาอยู่ในเกณฑ์ปกติได้วันนี้เธอพร้อมที่จะแบ่งปันประสบการณ์สุขภาพในครั้งนั้นแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะคุณป้าวิไลลักษณ์
ค่ะสวัสดีค่ะ
หรือว่าคุณป้าเล็กนะคะได้ข่าวว่าคุณป้าตอนนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีแล้ว
ค่ะ จ้ะ
ก่อนหน้านี้คุณป้ามีปัญหาสุขภาพอะไรจ๊ะ
เบาหวาน
เบาหวานสูงแค่ไหนคะ
สี่ร้อย กว่า
ร้อยร้อยห้าสิบร้อยหกสิบนี่ก็ถือว่าสูงแย่แล้วเนาะ
ร้อยกว่าๆ จ้ะ
นี่ป้าไปสี่ร้อยกว่า
สี่ร้อย กว่าค่ะ
แล้วมันขึ้นตาบ้างหรือยังเอ่ย
ก็กินยาแล้วก็ลด หมอให้ฉีดยาเอา
จ้ะ จ้ะ
ค่ะ
ฉีดอินซูลินใช่ไหมคะ
ค่ะ จ้ะ
ฉีดที่ไหนคะฉีดที่ท้อง
ฉีดท้อง
ค่ะแล้วคือเราสามารถฉีดเองได้เลยหรือว่าคุณหมอฉีด
ฉีดเอง
ฉีดเอง
ค่ะ
เจ็บไหม
<chuckles> เจ็บแป๊บเดียว
แป๊บนึงนะนะแต่ว่าเพื่อสุขภาพของเราเราก็ต้องทำใช่ไหมคะเราดูแลตัวเองแบบนี้มานานแค่ไหนแล้วคะที่เราต้องฉีดอินซูลินเองทานทานยาไปหาหมอ
แป๊บหนึ่ง ค่ะ ค่ะ สิบ กว่าปีแล้ว
สิบกว่าปีแล้ว
ค่ะ
แล้วเบาหวานมันไม่ลดลงเลยเหรอคะ
มันก็ลดลงมั่งอะค่ะ
ช่วงที่ช่วงจังหวะที่มันลดลงดีที่สุดนั้นเราประคองอยู่ได้สักเท่าไหร่คะ
สองร้อย กว่า
ก็ยังสูงมากอยู่ดี
สองร้อย ยัง <chuckles>
ถ้าเทียบคือถ้าเทียบกับคนอื่นเนี่ยก็ยังสูงมากอยู่ดีเนาะ
อา
นะคะแต่ก็ยังดีถือว่าครึ่ง
บางทีก็เหลือร้อยแปดสิบ บางทีก็ลดลงเหลือ
อ่า
ร้อยแปดสิบ
ค่ะนะคะแต่ถ้าเกิดเทียบจากอัตราส่วนที่มาจากสี่ร้อยกว่านี่ถือว่าเยี่ยมเลยนะคะลดลงมาครึ่งหนึ่งแล้วนะคะแล้วรู้จักกับน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพได้ยังไงคะ
ค่ะ จ้ะ ค่ะ ค่ะ แบบว่าน้าบอก น้าน้าบอกแล้วให้ฟังวิทยุ
ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
แล้วคุณป้าเล็กก็ฟังวิทยุแล้วชอบเลยเหรอคะตัดสินใจลองเลยเหรอคะ
ค่ะ ก็ค่ะ ลองเลยค่ะ
ลองเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้าง
ลองเลย ก็กินมาเนี่ยขวดที่ สี่ แล้วค่ะ ก็ดีขึ้นมั่ง
ค่ะ
ค่ะแล้ว
ดีขึ้นยังไงบ้างคะ
ก็จากเป็นตาก็ค่อนชั่วมองเห็น เมื่อก่อนขับรถส่งของมองไม่เห็น
มองไม่เห็นเลย
มองไม่เห็นแล้วขับรถเนี่ยบางทีเจ็บท้อง เวลาเลี้ยวรถ อะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็ค่อนชั่ว
ค่ะเห็นทราบว่าคุณป้าเล็กเนี่ยมีปัญหาเรื่องของตับด้วย
จ้ะ
ตับมันเป็นยังไงคะ
ขาเหมือนตับโตค่ะ บางทีมัน เมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นเหมือนพอง
จ้ะ
อา แต่พอนั่นกินแล้วมันก็ลดลง
ค่ะ ค่ะ
เบาลง
คือพอ พอดื่มน้ำเห็ดแล้วลดลงเบาลง
ค่ะลดลงค่ะ เขาประกาศบอกว่าแก้ตับแก้อะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็เลยกิน
ค่ะ
อา แล้วกินยาหมอด้วย
ค่ะ
จ้ะ
เบาหวานเหลือเท่าไหร่บอกให้ชื่นใจหน่อย
เหลือ ร้อยแปดสิบ
จากจากเท่าไหร่
<chuckles>
จากเท่าไหร่
สองร้อย กว่า <chuckles>
จากสองร้อยกว่าเหลือร้อยแปดสิบแล้ว
ก็ลด เหลือ ร้อยแปดสิบ แล้วค่ะ
ค่ะ และเริ่มต้นจริงๆเนี่ยจากสี่ร้อยกว่า
ค่ะ แล้วก็ลงมา
ถือว่าเยี่ยมมาก ตับ
บางวันก็นอนสบายเลย บางวันก็
ค่ะ
ชามั่ง
ค่ะ
จ้ะ
นอนสบายเลย เดี๋ยวนี้นอนหลับพักผ่อนเป็นปกติระบบขับถ่ายดีขึ้นด้วยไหมคะ
ค่ะ ค่ะเป็นแบบ ระบบขับถ่ายค่ะชักดีขึ้น เมื่อก่อนนี้ โอ้โฮ กว่าจะถ่ายได้หลายวัน สี่วัน ห้าวัน
ค่ะ ตอนนี้กลายเป็นว่า
ได้ อา
ระบบข้างในร่างกายของเราค่อยๆฟื้นฟู
อา ค่ะ
ดีขึ้นพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ
จ้ะจ้ะ
นะคะ สี่ขวดแล้ว
สี่แล้วค่ะ
ค่ะ และคิดว่าจะมีขวดที่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อะไรอย่างนี้ไหมคะ
เดี๋ยวต่อค่ะ
เดี๋ยวต่อนะ โอ้โหนะคะถ้าหากว่าเดี๋ยวต่อขนาดนี้นะคะ
อือฮึ
ฟ้ารุ่นรุ่งมีให้มาต่อเลยดีกว่าค่ะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
กับน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพ
จ้ะ
เป็นของขวัญจากธรรมชาติมามอบให้กับคุณป้าเล็กด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงยิ่งขึ้นไปนะคะค่ะ
ค่ะ จ้ะ
ขอบพระคุณค่ะ
จ้ะ
ถ้าอยากให้ชีวิตห่างไกลจากภัยเงียบของโรคเบาหวาน ก็ต้องใส่ใจกับการดูแลสุขภาพ โดยเฉพาะเรื่องอาหารการกิน เลือกดูแลและสร้างสมดุลที่ดีให้กับร่างกายของคุณ ด้วยต้นตำรับน้ำเห็ดสกัด Mushroom Plus ของขวัญจากธรรมชาติ สนใจสั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด ศูนย์ หก หนึ่ง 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 และ ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด ศูนย์ หก สอง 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 เพราะความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐค่ะ